สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีของเดือนสิงหาคม 2025 ไปเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 S Line พันธนาการสัมพันธ์สีแดง นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มอีซูฮยอกที่มารับบทฮันจิอุก ประกบคู่กับนางเอกสาวอีดาฮีที่มารับบทอีกยูจิน และอารินที่มารับบทชินฮยอนฮบ บอกเล่าเรื่องราวนักเรียนสาวที่สามารถมองเห็นเส้นสีแดงเชื่อมโยงคนที่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายไว้ด้วยกัน เป็นเรื่องราวของชินฮยอนฮบเด็กสาวที่มีความสามารถพิเศษในการเห็นเส้นสีแดงที่เชื่อมโยงคนที่มีความสัมพันธ์ทางกายไว้ด้วยกัน ตอนเด็กๆเธอดันไปวาดรูปพ่อที่มีเส้นสีแดงเชื่อมกับสาวคนหนึ่ง ซึ่งภาพนี้ทำให้แม่ฆ่าพ่อของเธอและหนีไป ต่อมาเธอก็พยายามฆ่าตัวตายแต่กลับทำไม่สำเร็จสักครั้ง เธอจึงพยายามค้นหาคำตอบว่าทำไมมีแค่เธอที่เห็นเส้นสีแดง เธอได้บังเอิญไปเจอกับฮันจิอุกพระเอกของเรื่อง เขาเป็นตำรวจที่ทำคดีที่เกี่ยวข้องกับเส้นสีแดงที่ชินฮยอนฮบเห็น เขาพบว่าตนเองมีเส้นสีแดงเชื่อมคนมากมาย จึงต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับเส้นสีแดงนี้ ยังมีอีกยูจินนางเอกของเรื่องที่เป็นครูของชินฮยอนฮบที่ไม่มีเส้นสีแดงเชื่อมกับใครเลย เมื่อเส้นสีแดงปรากฏก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย เพราะมันเปิดเผยความสัมพันธ์ที่บางคนต้องการปกปิด ทุกคนต่างสงสัยว่าเส้นสีแดงนี้คืออะไรกันแน่ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูค่ะ เป็นแนวแฟนตาซีลึกลับระทึกขวัญที่ดูน่าสนใจมากสามารถรับชมได้ทางโมโนแม็กค่ะ เรื่องที่ 2 เรื่องหมอหญิงมือสังหาร นำแสดงโดยอีโบยองที่มารับบทอูโซจอง อีมินกิที่มารับบทโจฮยอนู และคังกียองที่มารับบทชเวแดยอน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ช่วยการุญยฆาตคนไข้ให้จากไปอย่างสงบ เป็นเรื่องราวของอูโซจองนางเอกของเรื่องที่เป็นแพทย์อยู่ในโรงพยาบาล เธอที่เห็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายมามากมาย และได้เห็นถึงความทรมานที่ผู้ป่วยได้รับ เธอจึงร่วมมือกับชเวแดยอนที่ก็เคยเป็นแพทย์แต่โดนยึดใบอนุญาตไปแล้วรับจ้างทำการุญยฆาตเพื่อให้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายจากไปอย่างสงบ โดยเธอจะรับคนไข้ที่ตรงตามเงื่อนไขของเธอเท่านั้นคือได้รับการวินิจฉัยว่าไม่สามารถรักษาได้แล้ว แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายเช่นนั้นเมื่อมีลูกชายของผู้มีอิทธิพลตายด้วยการุณฆาตทำให้พ่อของเขาเร่งให้ตำรวจสืบคดีนี้ ซึ่งตำรวจก็สงสัยนางเอกและผู้ช่วยของเธอ ยังมีโจฮยนูที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองระยะสุดท้ายที่ก็ได้ติดต่อให้นางเอกมาทำการุญยฆาตให้เขาได้จากไปอย่างสงบ ชอบที่ซีรีส์เล่นประเด็นการุญยฆาตซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจเป็นสิ่งเดียวที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายต้องการคือการจากไปอย่างสงบและหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน เป็นแนวอาชญากรรมการแพทย์ที่ดูสนุกได้ข้อคิดสามารถรับชมได้ทาง TrueVisions Now ค่ะ เรื่องที่ 3 มือใหม่เกมกฎหมาย นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มอีจินอุกที่มารับบทยุนซอกฮุน ประกบคู่กับนางเอกสาวจองแชยอนที่มารับบทคังฮโยมิน บอกเล่าเรื่องราวชีวิตการเป็นทนายของนางเอกที่ได้พระเอกมาช่วยชี้แนะ เป็นเรื่องราวของคังฮโยมินนางเอกของเรื่องที่เป็นทนายจบใหม่ ด้วยความที่เป็นคนเก่งจึงได้รับการเสนองานล่วงหน้าจากบริษัทอีแอนซอที่เป็นบริษัททนายความชั้นนำ แต่เธอกลับไปสายจึงไม่ได้สัมภาษณ์งาน ทำให้เธอต้องมาสมัครงานที่บริษัทกฎหมายยุนลิมที่ยุนซอกฮุนพระเอกของเรื่องเป็นหุ้นส่วนอยู่ แต่เธอก็มาสัมภาษณ์สายทำให้ถูกเชิญออก แต่สุดท้ายเธอก็ได้สัมภาษณ์และได้งานที่นี่ซึ่งทนายที่เข้าใหม่จะได้เลือกว่าจะทำงานแผนกไหน โดยให้หัวหน้าแต่ละแผนกมาแนะนำแผนกตัวเอง ทุกคนต่างอยากได้นางเอกมาร่วมงาน แต่สุดท้ายนางเอกก็เลือกทำงานที่แผนกคดีความที่พระเอกเป็นหัวหน้าทั้งที่คนอื่นๆต่างไม่อยากเลือกแผนกนี้ เพราะพระเอกเป็นคนที่เข้มงวดมาก ตอนมาทำงานนางเอกก็ได้รับการชี้แนะจากพระเอกและค่อยๆเติบโตขึ้น เป็นซีรีส์แนวกฎหมายที่ดูสบายๆเพลินๆแป๊บๆก็จบตอนเนื้อเรื่องมีความน่าสนใจ สามารถรับชมได้ทาง Netflix ค่ะ เรื่องที่ 4 เรื่องทริปนี้หัวใจออกเดินทาง นำแสดงโดยนางเอกสาวกงซึงยอนที่มารับบทคังฮาทัง ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มคิมแจยองที่มารับบทอียอนซอก บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นนักข่าวด้านการท่องเที่ยว เป็นเรื่องราวของคังฮาทางนางเอกของเรื่องที่เข้าวงการมาในฐานะไอดอลเกิร์ลกรุ๊ป แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เธอจึงกลายมาเป็นนักข่าวรายการท่องเที่ยว เธอทำรายการนี้มา 5 ปีแล้ว แต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้สปอนเซอร์ถอนตัวจนรายการต้องถูกถอดไป ทำให้ตอนนี้เธอจึงอยู่ในช่วงตกงาน แต่แล้วอยู่ๆก็มีคนจากอเมริกาส่งจดหมายมาให้นางเอกและบอกว่าจะจ้างให้นางเอกไปเที่ยวที่เมืองภูยอและถ่ายรูปมาให้เธอดู เพราะเธอเคยได้ยินจากนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากเมืองภูยอเล่าให้ฟังจึงอยากมาเที่ยว แต่เพราะเหตุบางอย่างทำให้มาเองไม่ได้จึงจะจ้างนางเอกให้ไปเที่ยวแทน แต่นางเอกกลับปฏิเสธเพราะเธอยังอยากออกทีวีเพราะการไปเที่ยวครั้งนี้ไม่มีการถ่ายทำเพียงให้เธอถ่ายรูปส่งไปให้ผู้จ้างเท่านั้น แต่สุดท้ายนางเอกก็ยอมรับงานนี้ เป็นแนวท่องเที่ยวที่ดูสนุกดูสบายๆเพลินๆฉากก็สวยงามมาก สามารถรับชมได้ทาง True Vision Now ค่ะ เรื่องที่ 5 รักบทใหม่ใจพองโต นำแสดงโดยยอมจองอาที่มารับบทอีจีอัน และชเวยุนจีที่มารับบทอีฮโยริ บอกเล่าเรื่องราวของสองแม่ลูกที่ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันในชนบท เป็นเรื่องราวของอีจีอันที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอทำงานอย่างยากลำบากเพื่อนำเงินมาส่งให้อีฮโยริลูกสาวที่เธอรับมาเลี้ยงได้เรียนหมอ ซึ่งอีฮโยรินั้นกำลังเรียนหมออยู่ปี 3 แต่กลับเจอปัญหารุมเร้าไปมีปัญหากับอาจารย์ สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยโดยไม่บอกแม่ และหนีออกจากบ้านไปเมืองชนบทใกล้ทะเล พอแม่ไปตามกลับพบว่าเธอเป็นโรคเนื้องอกในสมอง อีฮโยริคิดว่าเธอจะอยู่ได้อีกไม่นานจึงหนีมา พอแม่รู้ก็เสียใจมาก สุดท้ายพวกเธอก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ชนบทในหมู่บ้านที่ติดทะเลจนได้เจอกับผู้คนมากมายทั้งรักแรกของเธอและคนในโชคชะตา เป็นแนวโรแมนติกดราม่าชีวิตครอบครัวที่มีความดราม่าพอสมควรแต่ก็ดูสนุกน่าติดตาม สามารถรับชมได้ทางวิวค่ะ เรื่องที่ 6 ดาราตัวท็อปขอป๊อปอีกครั้ง นำแสดงโดยนางเอกสาวออมจองฮวาที่มารับบทอิมเซราหรือบงชอนจา ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มซงซึงฮอนที่มารับบทด็อกโกชอน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นในวงการแต่กลับตื่นมาเป็นคนวัยกลางคน เป็นเรื่องราวของอิมเซรานางเอกของเรื่องที่เป็นนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังมีชื่อเสียงอย่างมากในปี 1999 แต่แล้วเธอก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ พอตื่นมาอีกทีเธอก็มาอยู่ในปี 2025 แถมรูปร่างหน้าตาเธอยังเหมือนกับป้าอายุ 50 ปี เพราะเวลาผ่านมา 25 ปีแล้ว หมอบอกว่าเธอเข้าโรงพยาบาลมาเมื่อวานด้วยเคสอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนตอนปี 1999 แต่เธอกลับจำเหตุการณ์หลังจากปี 1999 ไม่ได้เลย หมอที่รักษาเธอบอกว่าน่าจะเป็นเพราะเธอประสบอุบัติเหตุทำให้สมองกระทบกระเทือนความทรงจำจึงหายไป และกลับไปจำเรื่อง 25 ปีก่อนได้ นางเอกพบว่าเธอไม่ได้เป็นดาราที่มีชื่อเสียงแล้ว แถมยังอาศัยอยู่ในห้องเช่าเก่าๆ เธอจึงพยายามทำทุกอย่างให้ได้กลับไปยังจุดสูงสุดในอาชีพนักแสดงอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูสนุกพล็อตเรื่องคือแปลกใหม่น่าสนใจมาก ออกอากาศทางวิวค่ะ เรื่องที่ 7 เอมม่า นำแสดงโดยนางเอกสาวอีฮานีที่มารับบทจองฮีรัน และบังฮโยรินที่มารับบทชินจูแอ บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นนักแสดงแถวหน้าที่เสียบทนำไปเพราะปัญหาบางอย่าง เป็นเรื่องราวของจองฮีรันนางเอกของเรื่องที่เป็นดาราแถวหน้าในวงการ แต่เธอกลับเสียบทนางเอกในหนังเรื่องใหม่ของผู้กำกับหน้าใหม่ควักอินอูเรื่องมาดามเอมม่าไป เพราะเธอไปมีเรื่องกับโปรดิวเซอร์และปฏิเสธบทนี้เพราะเป็นบทที่ดูล่อแหลมและต้องเล่นออกแนวอีโรติก แต่ด้วยความที่เธอยังติดสัญญาต้องเล่นหนังกับบริษัทอีกหนึ่งเรื่องทำให้เธอต้องยอมรับบทรองคือบทเอริกะในเรื่องมาดามเอมม่า แถมยังมีการคัดเลือกนางเอกเรื่องนี้จากนักแสดงหน้าใหม่ ทำให้ชินจูแอซึ่งเป็นแดนเซอร์และไม่เคยรับงานแสดงมาก่อนได้มารับบทนี้ แต่นางเอกดันไปดูถูกว่าชินจูแอเอาตัวเข้าแลกเพื่อให้ได้บทนี้ทำให้ชินจูแอถอนตัว แต่เพราะชินจูแอยังฝันอยากเป็นนักแสดงเธอจึงยอมละทิ้งทุกอย่างและขอกลับมาเล่นบทนี้อีกครั้ง และยังบอกว่าจะเป็นจองฮีรันคนต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวดราม่าคอมเมดี้ย้อนยุคที่ดูสนุก รู้สึกไม่ซ้ำกับเรื่องอื่น มีเอกลักษณ์กลิ่นไอเฉพาะตัว ออกอากาศทาง Netflix ค่ะ เรื่องที่ 8 เรื่องเมนูรักพิชิตใจราชา นำแสดงโดยนางเอกสาวยุนอาที่มารับบทยอนจียอง ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มอีแชมินที่มารับบทอีฮอน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงทะลุมิติไปยุคโบราณจนไปเจอกับพระเอกที่เป็นราชาผู้ชอบลิ้มรส เป็นเรื่องราวของยอนจียองนางเอกของเรื่องที่เป็นเชฟที่ชนะการแข่งขันการทำอาหารของฝรั่งเศส นางเอกที่อนาคตการเป็นเชฟกำลังจะรุ่งโรจน์ แต่ระหว่างนั่งเครื่องบินกลับเกาหลีเธอก็ได้บังเอิญทะลุมิติมาอยู่ในยุคโชซอน ในสมัยยอนฮีกุลหรืออีฮอนราชาผู้ทรราชพระเอกของเรื่อง ตอนนางเอกมาแรกๆก็บังเอิญได้มาเจอกับพระเอกที่กำลังล่าสัตว์อยู่ทั้งๆที่ตอนนี้เกิดสุริยุปราคา และเขายังไม่ยอมไปร่วมพิธีที่ถ้าไม่เข้าร่วมสวรรค์จะลงโทษและจะปรากฏผีสาว แต่พระเอกก็ไม่เชื่อแต่พอเขามาเจอนางเอกก็เข้าใจว่าเธอเป็นผีสาว ส่วนนางเอกก็ไม่รู้ว่าพระเอกคือราชา แต่สุดท้ายทหารก็ตามตัวพระเอกเจอ พระเอกจึงให้นางเอกไปเป็นแม่ครัวในวังเพราะนางเอกเคยทำอาหารให้เขาชิมตอนเจอกันตอนแรก ยังมีสนมของพระเอกที่ซ่อนแผนการบางอย่างไว้ กับองค์ชายใหญ่ที่คอยจะก่อกบฏ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีย้อนยุคที่ดูสนุก มีความคอมเมดี้แทรกได้อย่างลงตัว ออกอากาศทาง Netflix ค่ะ เรื่องสุดท้าย Twelve นำแสดงโดยมาดงซอกที่มารับบทแทซาน และพัคยองชิกที่มารับบทโอกวี บอกเล่าเรื่องราวของเหล่าฮีโร่12 นักษัตรที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อปกป้องคาบสมุทรเกาหลี เป็นเรื่องราวของเทพแห่งแสงสว่างที่ส่งเทวทูต12 องค์ที่มีพลัง12 นักษัตรไปยังโลก และคัดเลือกมนุษย์เพื่อมาดูแลเทวทูตเหล่านั้นเพื่อนำความสันติสุขมาสู่โลก ยิ่งอาณาเขตแห่งแสงสว่างแผ่ไพศาลไปเพียงใด อาณาเขตแห่งความมืดก็ยิ่งเลือนหายไป สุดท้ายความมืดก็ก่อกำเนิดวิญญาณร้ายกลืนกินโลกไปทีละน้อย เทวทูตทั้ง12 องค์เริ่มต่อสู้ปกป้องโลกจากเหล่าวิญญาณร้าย สุดท้ายเทวทูตก็เอาชนะวิญญาณร้ายได้ พลังแห่งเทวทูตและพลังแห่งความชั่วร้ายก็ถูกผนึกไว้ในประตูนรก จากนั้นเหล่าเทวทูตก็แปลงกายเป็นมนุษย์และใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ หัวหน้าเทวทูตอย่างแทซานก็มาเปิดบริษัทแองเจิลกรุ๊ปปล่อยเงินกู้ให้พวกอาชญากร แต่อยู่ๆก็มีคนไปปลดปล่อยโอกวีปีศาจร้ายออกมาทำให้เหล่าเทวทูตต้องรวมตัวกันต่อสู้กับความชั่วร้ายและปกป้องโลกอีกครั้ง เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนเชิญไปดูกันได้เลย เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีที่ดูสนุกพล็อตเรื่องก็น่าสนใจมาก ออกอากาศทาง Disney Plus Hotstar ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวซีรีส์เกาหลีเดือนสิงหาคมใครชอบฝากกดติดตามค่ะ